น,นี้นะครับลูกพี่ใหญ่ลูกพี่ใหญ่ปอบนาดมือแกะทุเรียนแกะคนเดียวอีกคนนึงเขาแกะนะแกะอยู่เหมือนกันนะครเสร็จรอบเช้าแล้วไม่สบายก็เลยกลับบ้านนะฮะตอนนี้เหลือลูกพี่ใหญ่คนเดียวะะต้องเล่นแกะทุเรียนแกะคนเดียวประมาณสองตันได้มั้งในวันนี้นะฮะน่าจะประมาณสองตันแล้วนะครับแกะอยู่คนเดียวะคระับอ่ะดูนะครับ ัแรกต้องเขาเขาจะกิีดออกมาก่อนนะครับขั้นตอนนี้มันจะมันจะสําคัญนิดนึงแทงพาาคือผาานะครับแทงพาาคือผ้าอ่าเนี่ครับดีครับดูดูนะครับดูนะครับดูความชํานาญนะครับดูความชานาญนี่ครับดูความชานาญอ่าตรงนี้ต้องละเอียดนิดนึงเพราะว่าทําทําแรงใบมันก็ทะลุไปหาผู้อื่นนะครับนี่ดูครับออกมาแล้วนะครับชิ้นไข่ชิ้นมันไม่มีมีดไปโดนชิ้นอื่นไม่มีครับโอ้โห ตีลังกาด้วยนะครับตีลังกาด้วยฟลับดูนี่ครับฟลับโอ้โหฟลับฟลับดูนะครับดูดูดูฟลับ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 นี่นี่นี่เสร็จครับหนึ่งโปรเสร็จครับอ่าเสร็จเสร็จไปแล้วหนึ่งเสร็จไปแล้วหนึ่งอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหามมาไหม่ดิเอ่อเอ่อไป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 ไฟไม่มีเข้าข้างในนะครับเดี่ยดูนะครับ ครมจะส่งคลิปนี้ให้เป็นไว้เป็นเทคนิคในการขัดดูนะครับรูปนึงเขาแกะนี่ครับแม่นมากครับการใส่มีดเข้าไปแม่นมากครับเสร็จมาดินะครับใครที่บอกกรีดหน้าปูว่าาไม่ไวนะครับแกะแบบนี้ยากกว่านะครับแกะแบบนี้แกะยากกว่าเพราะว่ามันไม่ใช่ทุเรียนสุกนะครับเนี่ยที่จะกรีดง่ายๆที่จะนะครับสังเกตมีดนะครับดูมีดได้เลยครับดูมีดนะครับ มีดเหนือไม่ได้ออกแรงอะไรนะครับดูนะครับปึ๊บดูนะครับนี่ดูมีดครับปึ๊บไปฮะไปแล้วครับอ่านี่ครับเซตนะครับวันหนึ่งเขาจะแกะทุเรียนไม่ถึงสองตันได้ไงฮะนะครับเขาจะแกะไม่ได้สองตันได้ไงก็ดูเขาแกะสิครับนะดูเขาแกะนะฮะนะครับอืมนี่ครับดูดูมีดไม่มีโดนะครับดูมีดนี่ไม่มีเฉือนเนื้อครับออกมาแล้วปึ๊บปึ๊บ นะครับาจะนาเทคนิคนี้ไปใช้ใช้ได้ครับไวมากนะครับเทคนิคนี้ไวมากครับดูอะก็ดึงออกมานี่ครับถ้าเป็นทุเรียนสุกจะง่ายกว่านี้อีกนะครับแต่ทุเรียนที่แก่แก่นี้ใช้ทุเรียนสุกแก่ไม่ได้นะครับเสร็จแล้วกัฟงหนึ่งดูครับดูแม่นไม่แม่นดัวรับนี่ครับแม่นไม่แม่นดัวรับปึ๊บปึ๊บเสร็จแหงมีดไม่กี่ทีครับครับแหงมีดเข้าไปไม่กี่ทีนี่ครับเสร็จเสร็จไปหนึ่งลูกครับโอ้โหนี่ครับดูนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็พรพอก่อนเนี่ยนะอ่า ห้าผูนะครับห้าผูทุเรียนห้าผูครับเสร็จไปแล้วนะครับนี่ครับอ่ะมาอัดดูนะครับผมเริ่มอัดคลิปตอนหนึ่งนาทีตอนนี้สามนาทีลูกแรกครับรวมกีบเสร็จไปแล้วภายในสองนาทีดูลูกที่ลูดูอีกลูกนี้ครับสองลูกสี่นาทีจะเสร็จไหมรอดูครับรอดูสองลูกภายในสี่นาทีเขาจะทาได้ไหม มันสาคัญตอนกรีดเนี่ยครับมันจะช้าตรงนี้ครับมันจะช้าตรงนี้เอากรีดออกเสร็จแล้วรอดูครับนี่ดูมีดครับดูกันบางเรเกือบหลุดมือครับปึ๊บปึ๊บนี่ครับดูดูดูครับดูนี่นี่ครับดูนะดูนะครับดูนะครับนี่ดูเสร็จหนึ่งเอาครับเสร็จไปหนึ่งรอดูนะครับรอดูลูกนี้เขาเขาจะเสร็จภายในสี่นาทีไหมนะครับสองลูกสี่นาทีนะครับคือผมถ่ายวิดีโอนี้ผมอัดไปแล้วหนึ่งหนึ่งนาที เอารอดูครับรอดูรอดูรอดูเอามาเซตไฟสองอ่ามาแล้วครับสามนาทีห้าสิบวินะครับพูดง่ายๆก็สองนาทีห้าสิบวิครับกับสองลูกสองนาทีห้าสิบวิแล้วครับสองนาทีห้าสิบวิห้าสิบแปดสามนาทีครับตอนนี้สามนาทีตรงสามนาทีแล้วครับสามนาทีอ่าลูกไหนมันยากมันก็จะช้าหน่อยนะครับอ่าลูกไหนมันช้าก็จะเอ้าเอ้าเซตอ่าดูครับดู เวลาในวิดีโอคือสี่นาทีสิบสองสี่นาทีสิบสองวิมาแล้วครับมาแล้วอาวลูกนี้จะยากนะครับลูกนี้จะยากนะครับสังเกตดูแล้วลูกนี้จะยากหน่อยอ้าวเซ็ตอ้าวยากแค่ไหนก็เร็จครับคือทำยังไงก็ต้องให้อยู่ในมาตรฐานครับอืเซ็จไปอีกแล้วครับเซ็ครับนี่ไม่มีมีดนี้ไม่โดนครับมีดยังไงนี้ก็ไม่โดนครับดูความชํานาญครับความชํานาญอ้าวดูนะครับถ้าครบห้านาทีตรงเป๊ะแสดงว่าแกะ ตุเรียนสองลูกภายในห้านาทีรวมกีบด้วยครับรวมกีบให้ออกจากกันสี่สิบสี่สี่สิบห้าเขาเสร็จก่อนครับโอ้เสร็จก่อนครับเสร็จก่อนครับสองลูกเสร็จก่อนสองนาทีสี่นาทีพุทธิดครับเสีออกสองลูกแกะเสร็จก่อนสี่นาทีครับนะครับสองลูกแกะไม่ถึงสี่นาทีครับนะครับอ้าวตามนั้นครับดูมือเนี่ยันเทพผมนะครับั้นเทพนะครับนะครับใครอยากท้ามาเลยครับผมมีเดิมพันได้นะโอเคครับตามนั้นครับตามนั้นครับ